สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงราศีกรกฎประจำเดือนเมษายนกันค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนแห่งสงกรานต์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เกี่ยวกับด้านการงาน การงานของชาวราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ที่เดือนนี้งานค่อนข้างยุ่ง มีเกณฑ์ที่จะมีงานแทรกงานด่วน หรืองานกระทันหันเข้ามาได้บ่อยนะคะ รวมถึงในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะเดินทางพบปะติดต่อ สังสรรค์แบบปุบปรับฉับพลันนะคะ แต่การพบปะติดต่อหรือเดินทางนั้นจะสร้างความสุขความสบายใจให้กับชาวราศีกรกฎเองค่ะ สรุปก็คือเดินทางกระทันหัน หรือว่ามีการพบปะติดต่อกระทันหัน แต่มันดีค่ะ จะนำโชคมาให้ แล้วก็ ขอนิดนึงนะคะ แทรกเรื่องดีๆเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือปลายเดือนนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบเล่น เสี่ยงโชคนะคะ ปลายเดือนชาวราศีกรกฎ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากบ้าน ทรัพย์ชิ้นใหญ่ที่ดินหรือครอบครัวนะคะ เรื่องนี้นะไม่ขอแนะนำมากละกันแต่สามารถ เอาเลขที่บ้าน หรือว่าให้คนในครอบครัวหยิบให้ เป็น ลอตเตอรี่บนดินนะคะต่อมาเรื่องการเงินหน่อยละกัน การเงินสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ การเงินมีเกณฑ์ที่เดือนนี้ยังหมุนผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ด้านความรัก ความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะคะ เป็นรักที่มั่นคงดี แต่จะมาพร้อมความหน่วงใจและความไม่สบายใจค่ะ เนื่องจากว่า ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ก็คือดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเนื้อคู่ของชาวราศีกรกฎนี่แหละค่ะ ได้ตำแหน่งที่ดีมาก เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ส่งผลให้ความรักนั้นมั่นคง แต่ก็เป็นพินทุบาทด้วย ดังนั้นก็คือมีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่ แต่เป็นรักแบบหน่วงๆนะคะ ต่อมาส้มขอพูด ซ้ำกันอีกรอบนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดาวพฤหัสย้าย เพราะเนื่องมาจากว่าดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 29 มีนาคม และอยู่จนถึงวันที่ 28 กันยายน 6 เดือนเต็มๆด้วยกันค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎ 6 เดือนต่อจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสจะไปตกอยู่ที่ภพมรณะค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ขาดการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงอยากให้ระมัดระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านหรือคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงด้านดีกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านดีก็คือ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศต่างภาษา โซเชียลมีเดียหรือสื่อโซเชียลออนไลน์นั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ ก็ขอให้กำลังใจกับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ส้มก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ